Trying to make a little change. Mommy thinks that I'm insane. Yeah. I'm trying to make a little change, mommy thinks that I'm insane. Trying to make out the rain, these niggas know that I'm a game. And let me tell you one fact, we ain't defending, we all out attack.
คนละยุค ฟานไดค์เผยคาร่าไม่ดีพอติดลิเวอร์พูลชุดปัจจุบัน เฟอร์กิล ฟานไดค์ระบุเจมี่ คาร์แรกเกอร์ไม่ดีพอที่จะติดทีมลิเวอร์พูลในชุดนี้ครับ ซึ่งทางคาร์แรกเกอร์ตอบกลับแบบเฮาฮาด้วยการโพสต์ผลงานการเก็บคลีนชีทที่แตกต่างกันระหว่างเปเป้เลน่ากับอลิสันเบเกอร์ครับ เฟอร์กิล ฟานไดค์กองหลังคนดังของลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กล่าวว่าเจมี่ คาร์แรกเกอร์ตำนานแนวรับของทีมไม่ดีพอที่จะเป็นหนึ่งในขุนพลของทัพหงส์แดงชุดปัจจุบัน คาร์แรกเกอร์ถือเป็นนักเตะที่ได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในทุกรายการมากที่สุดในอันดับ 2 ของสโมสรครับ ด้วยจำนวน 737 นัด หลังจากที่เขาเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของที่นั่นตั้งแต่ปี 1996 จนถึงปี 2013 โดยเขาเป็นรองแค่เอียนคาราแกนเท่านั้นหลังจากคาราแกนลงเล่นไปถึง 857 เกมครับ แกรี่เนวิลเพื่อนสนิทของคาร์แรกเกอร์ได้โอกาสสัมภาษณ์เรื่องต่างๆกับฟานไดค์ซึ่งในช่วงนั้นเนวิลถามว่าคาร์แรกเกอร์ดีพอที่จะติดทีมลิเวอร์พูลชุดนี้หรือเปล่า และฟานไดค์ให้สัมภาษณ์แบบมันๆว่า คือคุณต้องคิดจริงจังหน่อยนะ คุณจะมีเซนเตอร์แบ็ก2คนอยู่ในสนาม ซึ่งถ้าเป็นตอนนี้ส่วนตัวผมหวังว่าจะได้เล่นกับโจโกเมส และนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีมาติปกับโกนาเต้อีก เอาจริงๆ เขาไม่มีทางได้รับโอกาสก่อนหน้าพวกเขาเหล่านั้นหรอก จริงอยู่ว่าเขาเล่นให้ลิเวอร์พูลหลายนัด แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นฟุตบอลสมัยนี้นะ มาติปกับโกนาเต้ยังน่าเหมาะกับการได้ลงสนามมากกว่าเขาซะอีก โอ้โห โคตรจะจุกครับ ไม่รู้จะเอาฮาหรือแซะรุ่นพี่อย่างเจมี่ คาร์แรกเกอร์นะครับ ทุกคนชอบใจหรือคิดเห็นยังไงนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หากถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักครับ 82 ตัวชัวร์จริง RW88 ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ